มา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 กินเร็วมากินเร็ว มามามา พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ โอ้ ชนชน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <coughs> น้อง หิวมากพี่น้อง นี่บรรยากาศครับผม ให้อาหารช่วงเช้าๆครับผม กับบรรยากาศน้องหมูป่าพันธุ์ผสมเนาะพี่น้อง โอ้ <laughs> เอาในถังเลย ก็ให้เป็นสามจุดเนาะพี่น้องสำหรับแม่หมู แล้วก็ลูกๆของเขา แล้วตอนนี้จะเอาให้อาตัวอ้วนอีก ก็ปล่อยให้น้องหมูกินอยู่นู่นครับผม เดี๋ยวเราจะผสมให้อีกอยู่หนึ่งถังครับ เป็นบรรยากาศการให้อาหารน้องหมูป่า ครับบางตัวก็ร้องครับบางตัวก็ร้องแล้ว เอาตัวอ้วนใจเย็นตัวอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวพ่อพันธุ์ของเรา เริ่มวันนี้แล้วครับ เริ่มเริ่มเรียกร้องแล้ว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้พ่อพันธุ์ก่อน อ้าว อ้าวกินกินกิน กินเลยอ่า ด้านหลังด้วย ไหนฝั่งนี้หมดหรือยัง โอ้เหียสะแท้ กินจะได้คือเหียแท้ เอา เอากินในถังเอา เอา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 กินในถังเลย เอาเหยียบลูกพร้อม เอาเอา เอา เอา เอาเทตรงนี้เลย เอาเอ็น หมดแล้วพี่น้อง นี่แหละครับเป็นบรรยากาศการให้อาหารน้องหมูโอ้ย ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเรามาเจอกันใหม่ครับผมกับบรรยากาศเลี้ยงหมูท้ายสวนเลี้ยงแบบปล่อยนะครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผม